เฮ้ยลิง
มาเดี๋ยวผมเอง
โอเคครับ เตาแก๊สโยมเตาแก๊สช่วยพูดความในใจให้ส่งพี่กิตไปสวรรค์นะครับสวดให้มันเร็วๆไปละ
ไม่อยู่แล้วมึงยังไม่ให้ความเคารพอีกเนาะ
เออ
เฮียนเฮียนศพเฮียนเฮียนศพเฮียน
มาจะสวดแล้วครับ โอ้กูจะ โจร พี่กิต เฮ้ยเฮ้ยไอ้ทาโร่
ก็มีแต่เองที่เดียวกับ
ไอ้เหี้ยขอเซตชาก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวเซตชาก่อน นอนเลยเลย
ถ้าอะไรเลขอะไรวะสลิปมัน
นอนไปเลย
อ้าวสรุปยังไงเนี่ยพี่นิกมันเกินหรือเปล่าเนี่ยปืนอ่ะ ผมเล่นนะ
จะเดี๋ยวจะทา
เดี๋ยวกูไปเอาให้กูเอาระเบิดแบบปลาปะ
เฮ้ยอีเหี้ย
อันนี้รถซิ่งรถซิ่งเอาไว้เบิ้ล
ไม่พี่ต้องเคลียร์พ็อปก่อนมันต้องเห็นว่าเป็นหน้าพี่กิจเว้ยต้องเอาเหี้ยนี่ออกไปนะ
เฮ้ยหลวงงานศพไปไหนวะไอ้ดิ
อยู่สุสาน
ไหน แอนโกเหรอ
ต้องเอาเหี้ยนี่ออกไป
เฮ้ยไปละไปละเห็นยัง เห็นไปยัง
ตรงแดงขาวนะพี่
มึงเห็นออกไปยังมึงเห็นออกไปแล้วนะ
ออกแล้วออกแล้วได้
ปืนแป๊บ ดูได้ตอน43
ไม่เนียนเลย
ไม่เห็นกูชอบจะปูนอ่ะให้ปูนกูอ่ะ
นอนท่าดี
นี่พี่ดีบวชให้ผมเหรอบวชให้พี่กิจเหรอ
ๆไม่กูเป็นพระ
บวชให้ไปเลย
เหี้ยกูเนื้อคนพดไอสัตว์คนมางานศพอยู่คนเดียว
ไม่แป๊บนึงจัดท่าอยู่ นี่มึงนอนให้มันเป็นท่าแบบให้เห็นหน้าหน่อยดิ
เล่น
ว่าไหนหันหน้าท่าไหนนอนหันหน้า
มึงนอนไปลองกดท่านอนดูอ่ะ
กูขอเคารพศพ
เดี๋ยวกูชวนมัน
เล่นอยู่บ้านเล่น
ฮัลโหลครับงานศพ
ว่า
จะเริ่มแล้วนะครับ
ครับจูดี้ครับ
มาไหมเพื่อนมาไหม
ได้เพื่อนเดี๋ยวไป
งานศพพี่กิตเช็คชื่อกี่โมงอ่ะ
ไอ้วินมึงอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้6:45เช็ค6:45
เฮ้ยพี่ดี
ไอ้เหี้ยเสร็จงานไม่ถึง3 นาทีหรอก
เออแป๊บเดียวเดี๋ยวกูไปที่ไหนดีงานที่ไหน
สุสานเอ้ยเหี้ย มาดี ได้ได้ดีได้ดี
ผมจุดไฟแล้ว
อย่าพึ่งมึงอย่าพึ่งเดี๋ยวรอรถน้ำมันใหม่เดี๋ยวรอชาปนกิจศพ
ผมจะ จุดไฟน่ะ
ไอ้ดีมึงสวดไปไหมเนี่ย
กูสวดเป็นอยู่ กูเคยเป็นพระ ทวิตอะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เอาคนมันมาเยอะไอ้เหี้ย เอาแค่นี้พอชวนก่อน
พี่กิตมีอะไรให้ฟัง
ไปนึงหา
พี่กิตให้ฟัง
อ๋ออันนี้ล้มมือเหรอ
ฮัลโหลมี
เพื่อนสุดท้ายเหรอ
มาสุสานเลย งานศพจะเริ่มแล้วชวนแต่คนสนิทมานะอันนี้เป็นงานศพแบบปิด
โอเคโอเค
ใช่ใช่
ได้ งานศพแบบปิด
เหี้ย
โอเคได้
โอเค ชวนเมียแกมาด้วยพ่อมึง กูหาชวนใครดีวะ
อาซูน285 โดเนตมา10 บาท นี่กูถามตรงตรงคิดยังไงกับเด็กส่งท่อมไอดี้ด่าไอฟ้าแทบตายเรื่องท่อมสุดท้ายมีเด็ก VIP ส่งท่อมในแก๊งกูละส่งสารน้องดี้จริงๆ
เออว่ะ MD แต่ฮัลโหลพี่บอลนะเอาคนสนิทมานะ
อ๋อพี่บอลก็พวกพี่ไม่ชุบเขาอ่ะ
เอา
ที่ร้านอ่ะ
อะไร ก็เฮียกูไม่รู้
ไอ้ที่อยู่สุสานใช่ไหมที่
ไอ้สดแล้วผมสวดเอง
ใช่ใช่ใช่ มีใครเป็นสับเปลือเป็นปะเพื่อน
เดี๋ยวลองสวดก่อนนะลองก่อนได้ไหม
กุศลธรรม
เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวไอ้สัตว์ไม่เอาไม่เอา
อะไรนะ
น่ากลัวไอ้เหี้ย
ไม่กูเปิดจริงกูเปิดจริงเดี๋ยวกูเป็นเอง
เฮ้ยพี่มันหลอนหูจริงนะ
เออไม่ต้องหลอน
มันน่ากลัว
เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เอง
ไอ้เหี้ยส่งพี่กิตเขาไปดีๆไอ้สัตว์
ก็ส่งไปดีๆอันนี้มันคือบทสวดเอาเดี๋ยวลองนะลอง
โอ้โหงั้น โอ้โห
ไม่จมไม่จม
พี่ต้องพนมมือด้วยดิพี่เด้
เอ้ยไม่ใช่ดิ
เนี่ยกูพนมมือแล้ว
อย่างนั้นแหละเดี๋ยวรอจุดน้ำมัน
อ่ะมาสวดตอนไหน
เดี๋ยวพึ่งก่อนรอพวก
คือตอนนี้ดูด
คนสนิทมาก่อน
โอเค
เฮ้ยวอเอ็มดีเสียเรียกอะไรวะ
79เอ้ย766วะ776อ่ะ
อะไรยิ่งผิดเซน
โอ้ยไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับ SMD เสียครับ
ค
มางานศพพี่กิตไหมครับ
สถานที่ครับสถาน
สุสานครับ ตอนนี้ครับผม เอาคนสนิทมาครับจะนี้ชวนงานปิดครับงานปิด
เอ้ยมีเด็กด้วย
เออชื่อได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ผีไล่
ได้ไหมครับคนสนิท
โอ้ยมาเลยครับ ก็นี่ครับ แก๊งที่แบบว่าไม่มีคนนอกอะครับ เนี่ยมาเลยครับผมกูไล่ชวนมั่วเลยแหละ คนสนิทในเมือง
ไอ้มึงเอารูปพี่กิตแล้วทำเป็นขาวดำ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับ
มีใครเป็นสัปเหร่อได้ไหมครับ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
อันนี้ลูก
อุ้ยไอ้เหี้ยไอสัตว์ไอเหี้ยเขาบอกบีบี
ไม่นะป๊าป๊ากิดป๊าป๊ากิด
ฮัลโหล
รับไปชายไปหนึ่ง
ครับครับพี่บอล
เฮ้ยแม่กูมายังเนี่ยกูอยากสวดให้มันจุบๆเร็วๆไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวพี่นิกยังไงเนี่ย
พี่ไปดูมาแล้วครับ
พี่นิก
โหลแม่
ปืนสามครับปืนสาม
ตู้มามีกำลังไป
โอ้เร็วๆแม่จะสวดให้มันเร็วๆไป
กำลังไปกำลังไป
อืม
ฮัลโหลใครจะไปงาน
ตอนแรกเห็นเพื่อนผมสับเป็นไม้ผมก็เลยไม่มีปืน
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ถ้าสมมติเรื่อง
ไม่เอาดีๆนะแม่
ถ้าเราพลิกปืนมาแล้ว
มีชวนแค่คนสนิทเนี่ยคนสนิทจริงๆ
โอเคโอเค
มาเชิญ
โอเคครับพี่ครับพี่ผมไม่รู้
ขอโทษนะครับพี่บอล
พี่ชายเอง
พี่บอลมาลงศพไหมเนี่ย
ฮัลโหลน้องยูไปไหม
พี่ไอวินคนเดียว
มีใครไปงานศพ
เอาไหมเอาไหม
คนสนิทนะเดี๋ยวเจอใครระหว่างทางชวนมาให้หมดเลยนะกำลังไปกำลังไป
ฮะ
มีน่าเลยไอ้เหี้ยตอนแรกกูเล่นปืนแล้วกูมันได้
ฮัลโหลเพื่อน
ไม่เพื่อน
อย่าก่อกวนนะเพื่อน อย่าก่อกวนนะ
วะเอ้ามึงชวนมากูก็มาเนี่ย
เออไม่ใช่คือกลัวมาพังเพื่อนอย่าพังนะ
ไม่พังพังอะไรเพื่อน คนในวอลหายไปไม่รู้เนี่ย มีสามคน
อาซูน285 โดเนตมา 10 บาท
เดี๋ยวเราคน คนสนิทเรามาเพิ่มก่อน
กิจรันให้แก๊งตลอดสุดท้าย ก็มีแต่น้องๆในแก๊งแหละที่ใส่ใจกัน แต่ไอตัวส่งท่อมลายล้นไม่ทำคุยอะไรไปแห้วแห้วกับไอตาหน้าตาเฉย
พี่บอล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 เป็นพิธีกรให้หน่อยได้ไหมพี่
เฮ้ยไม่เอา
เป็นให้หน่อยพี่ได้ไหม
ไม่เป็นไม่เป็น
เอ้ยอย่าพึ่ง
ยัง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่รอญาติเขามาก่อน
ญาติเขาเยอะไหมอะ
ญาติเยอะญาติเยอะญาติเยอะอยู่
ใครเป็นลูกใครเป็นลูก
ไอ้เหี้ยแล้วใครเป็นพิธีกรนะครับท่านครูขอพิธีกรคนหนึ่งดิ
มาแลนถามหน่อยปะ
ขอพิธีกรคนหนึ่งไอ้วินเป็นพิธีกรไหมวิน
ไม่เอา
โอ้โห โอ้โห
อุ้ยอุ้ยญาติมาเต็มเลย
ญาติมาแล้ว
เต็มเลย
ป๊าป๊า
ไอ้ดี้มึงเอาใครมา
ไอ้เหี้ยเร็ว
ดีอย่าไม่เอาอย่านะ
ๆครับโยมแป๊บนึงครับ
โอเคโอเคโยม
ไอ้หลงพี่อย่าเข้าใกล้สีกาดิ
ทำไมญาติคุณกิตมีแค่นี้
อ๋อเชิญโยมบอลมาตรงใกล้ๆพิธีหน่อยครับ
เดี๋ยว
พี่บอลเป็นประธาน
อาตมาจูดี้เอ้ยไม่ใช่หลวงพี่จูดี้ทำไมบวชไวจัง
ปุนครับ เนนปุนครับ
เมื่อกี้เห็นยังผมยาวอยู่เลยไม่ใช่เหรอลูก
เนนปุนนะครับ
ไม่ใช่ เรียกว่าอะไรนะหลวงพี่เหรอหลวงพี่
ครับครับโยมแม่ มาครับ อันนี้ก็จะเป็นงานปิดนะครับของพี่กิตเซนนะครับ
ร้อนเท้าหรือเปล่า
โยมนิกโยมนิก
ร้อนเท้าครับ โอ้โห
โอ้โหเงี้ยนะเงี้ยนะ
มึงใครวะ กูจะจัด
ยังไงเนี่ย
กูจะจัดงานศพเฮ้ยไอ้จาร์ดโอ้
แต่จัดจะมา
นิมนต์ครับหลวงพ่อ
ครับครับ
ไม่ใช่จันไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับโยมสวัสดีครับ โอ้
ยอด
มึงอะไรของมึงวะจาร์ด
ไม่ใช่จัด
ใครวะ
ไอ้แป๊ดไอ้แป๊ด
โยมแป๊ดโยมแป๊ด
โยมแป๊ด
อย่างนี้ก็ได้
ตัวมึนเลยอ่ะ
อะไรแบบนี้แหละแบบนี้แหละเอารถมาเพราะว่าวัดกิจจะได้นี้
แม่นะครับ เอามาเบิ้ลครับโยมเอ้ยอย่าครับอย่ายิงครับอย่ายิงพอแล้วครับ มาครับ เดี๋ยว เครื่องเสียงพร้อมนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มสวดแล้วก็จะได้รีบไปทำธุระกันนะครับ ทุกคนสวดตาม
ที่มาที่ไปเหรอคะหลวง
อ่า
ที่มาที่ไป
โอ้โห กดสวัสดีครับเฮ้ยอย่าเพื่อนกูขอร้องเฮ้ยโอ้ยโอ้กูจะสวดศพไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ย
ป๊าป๊าหนู
เออ
ไอ้ไม่ยอมไปไอ้ไม่ยอมไปไอ้ไม่ยอมไป
อย่าแป๊ดอย่าเฮ้ยไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง
พระเสียชีวิตพระเสียชีวิตพระเสียชีวิต
เสียชีวิต
บอลพาตาย
ไอสัตว์ใครฆ่ากูไอสัตว์ใครฆ่ากูเป็นพระเอก
ได้ไอ้เหี้ย
เฮียอะไรสัตว์
ส่วนนี้
อ้าวมีปืน
ไม่เราต้องชุบพระเราต้องชุบพระมันบาปมันบาปมันบาป
เดี๋ยวกูบอกก่อนเฮ้ยเพื่อนขอจัดดีๆได้ไหมเพื่อนอยากจัดงานศพดีๆกูจะจัดงานศพดีๆ
พี่ต้องพูดว่าโยมเพื่อนหรือเปล่า
ผมไม่อยู่แล้วมึงยังไม่ให้ความเคารพอีกเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้อะไรครับโยมดี้อันนี้คืออะไรครับ
โอ้โห
เฮ้ยกูลืมเปลี่ยนชื่อ stream ไอ้สัตว์
ผมไม่อยู่แล้วมึงยังไม่ให้ความเคารพ
สูตรกูชาติเลยกูใส่สูตรได้ไหมเนี่ยกูใส่สูตรได้ปะ
กูขอจัดงานศพดีๆก่อนเพื่อนโอ้
เกี่ยวครับผมเป็นคนเกี่ยวครับ
ไหนเต้นที่ไหน
เฮ้ยหลุมศพหลุมศพ
โอยเอ้ยงานศพล่มไอ้เหี้ย
ที่อะไรกันวะมีอะไรกันอ่ะ
ศพพี่กีดมาด่วนเลยโดนกระทืบ
เฮ้ยตัวเด็กยิงนี่ตัวเด็กอ่ะไอ้ตัวเด็กยิงนี่
โอ้
มาศพมาต้องลุมแล้วเอาศพกับลุมมาศพกับลุมมาศพกับลุม
ไอ้ใครวะไอ้เหี้ยไอ้นี่ใครวะ ดิมกระทืบมันดีใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยมันดิ
โอ้ก็พวกมึงนั่นแหละเพื่อนโอ้กูจะจัดดีๆก็ไม่ได้จัดโอ้
อยู่ตรงบนเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูกระสุนปืนจะพัง
ไอ้ก้อนมาใช่ไหมไอ้ก้อนไอ้เหี้ยเก่งไอ้ควายไอ้ควายขยะไอ้เหี้ยพี่บอกเหี้ยมือควายไอ้ขยะไอ้เหี้ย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 
โอ้ ฮัลโหล มีงานศพล่มแล้วมี
กูยิงไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
งานศพโลก
ล่มแล้ว ล่มแล้ว
ได้ยังไงแล้วอย่างนี้พี่กิตเขาจะไปสู่สุคติได้ยังไงคะหลวงพี่
899
ตายตาไม่หลับด้วย
กูยังเห็นว่ามึงยังจัดงานศพให้มันอยู่มึงตาย
ไม่แล้วพี่พวกนี้
ตายอย่าสวดให้มันได้พามึงฟังกูมึงเจอกูอีก
ด้วย
โยมดี้อะไรนี่ครับโยมดี้
ฮัลโหล
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมสวดให้ครับเดี๋ยวสวดให้ครับ
สวยสวยติดไม่เป็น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 สวย
เฮ้ยหลวงพี่อยากตายไหม
สวยพี่นิก
พระจะเอาใช่ไหม พระก็อยู่ส่วนพระดิ เฮ้ยพระอยู่ส่วนพระ
โอ้โห
พระอยู่ส่วนพระเว้ย
สวย
ส่วนพระไปเลยไปเลยไปเลยไป เอามาได้หมด
โอ้ มีงานพังแล้วมี
ไม่เกี่ยว
เอาแล้วอย่างนี้พี่กิตจะไปสู่สุคติหรอแบบเนี้ย
โอ้ก็แม่งไม่น่าชวนเลยแม่ง
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวค่ะ
แม่งเอ๋อปะวะ
จริงละ
เอา
มาได้หมดเอามันไว้ในหลุมเอาไว้ในหลุมมึงเอาคนมาสวดดิ ไม่มึงชุบพระขึ้นมาแล้วให้พระสวดมัน มึงเอาพระสวดดิ สวดแม่งทั้งแก๊ง ไอ้พระสวดมัน คือรถ
ฟังไว้ก่อนนะหลวงพี่
กุศลธรรมัง
ฮัลโหลจูดี้ไปไหนนี่
อะไรโดนล่มงานศพแป๊บนึงขอรีก่อน
คุยโดนเปิดค้างงานเหี้ย
ไม่คืออะไรอ่ะคนเมื่อกี้คนพวกเมื่อกี้
มันเป็นนักรบชุดดำมีมันเป็นนักรบชุดด
นักรบชุดดำแล้วเขาคือใครอ่ะ
ำนักรบชุดดำมี
มันจะมาชื่อวิญญาณพี่กิตไปเดี๋ยวเมื่อกี้
แล้วพี่กิตหายไปไหนแล้วพี่กิต อ๋อพี่กิตอยู่นี่
พอแล้วไอ้เหี้ยส่งมันแค่นี้แหละตายตาหลับแล้วมั้ง พอละอ่ะ เดี๋ยวพี่กิต
พี่กิต
ไอ้ดี้พูดกับพี่กูแรงเกินเลขอะไรครับ
โอ้ยเหี้ย
อะไรนะคะ
เลขอะไรครับเลขอะไร
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ไปครับงานจบแล้วครับมี
อะไรเฮ้ยกูยังไม่ได้
ยังไม่ได้สวดเลยไม่ใช่หรอไปมาเร็วเขาจะสวดแล้ว
กูว่าจะบวชหน้าไฟให้พี่กีดกูจะบวชหน้าไฟให้พี่กีด
พี่กิตครับลงลง
ยังจะสวดอีกไง
พี่กิตลงลงก่อนพี่กิตลงลงก่อน
ไม่กูจะบวชหน้าไฟให้
มันมีท่าอีโมอยู่นะ
อีมนแล้วเร็วๆครับผมจะสวดแล้วผมจะทำงานสวดแล้ว
โอ้โห
แล้วใครกดจีเรียกหมอ
สวัสดีค่ะปิ่นมีคนมาถามหาหลายวันแล้วอ่ะ
โยมดีครับให้ผมสวดเมื่อไหร่คือบอกเลยครับ
อดใจไม่ไหวแล้วแลบลิ้นเลยละกัน
ไม่มึงเอาบทสวดที่มันเอาท่องตามด้วยดูดิ
อ๋ออันนี้แหละเขาท่องตามมาทุกคน
โอ้มึนอีกแล้วไอ้เหี้ย
แล้วทำไมรถเป็นอย่างเงี้ย
ไอ้รถเป็นฝาโลงศพปารถอะ
ว่าสวดสวดสวดเลยสวด
มีใครเอาดอกไม้จันทร์ไหมครับดอกไม้จันทร์ไหมครับมาละ2,000ครับดอกไม้จันทร์
พี่ทำไมมันยิงแล้วไฟไม่ติดอ่ะพี่
เอ้ยแป๊บนึงสวดก่อน
มรณภาพครับพี่
ฮัลโหลครับมีใครเอาดอกไม้จันทร์ไหมครับดอกไม้จันทร์
ฮัลโหลครับผมสวดเลยนะ
ไอ้นี้ไอ้หมัดไอ้นี่วินเทอร์เฟลในนี่ปะเนี่ย
ผมขออนุญาตสวดเลยนะ
อย่างคุณนะครับอ๋อเหรอ
ไม่เอาเอาบทสวดที่มันท่องตามได้ดิ
มึงไม่สวดเองเหรอครับ
เอามางั้นกูสวดเองก็ได้มา
เจอในนี่เลยซี่คิงโซคิวเลยครับ
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวสวดบทเดียวแล้วจบนะครับสำหรับงานนี้นะครับเพราะว่ามีคนไม่ประสงค์ดีนะครับ
เอ้ยมึงไหว้รถกันเหรอไอ้เฮียมึงไม่เอารถออกอ่ะ
มันเป็นฝา
มันออกไม่ได้ ก็ไอ้เฮียนี่มันเอ๋อเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยใครวะ
อ้าวอ้าวอ้าว
มึงเอาพี่กิจกูออกมาจากรถก่อนไอ้เฮีย
มานึงมานึงกูต้องเอาอันนี้มานึงมานึงเนี่ยรถประจำตัวเขางอ
ไม่ใช่จัดด้วยสัตว์ใครวะ
ทำไมหลวงพี่พูดคำหยาบคะ
เบิ้ลเบิ้ลก่อน
โอเคครับโยมเอามาโยมแม่โยมแม่มา
สำรวมหน่อยนะ
เดี๋ยวจะสวดแล้วโยมแม่สวดให้มันเร็วๆไปละ
ไม่อยู่แล้วมึงยังไม่ให้ความเคารพอีกเนาะ
เออ
เฮียนเฮียนศพเฮียนเฮียนศพเฮียน
เฮียน
มาจะสวดแล้วครับโหลครับทุกคนถ้า
ยังไม่ให้ความเคารพอีกเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เงียบดิเฮียตายตายไป5612ครับ มาครับ
วินไล่ไล่ทั่วหน่อยวิน
ถ้า612นะครับเดี๋ยวจะ
ใครเอาดอกไม้จันทร์ไหมครับดอกไม้จันทร์ครับ
เอาเป็นว่า
เอาดอกไม้จันทร์ไหมครับเอาดอกไม้จันทร์ไหม
ถ้า612นะครับ โอ้โห
เอาค่ะเอา
คิดถึงพี่ไหมน้อง
หลับก่อนพี่หลับก่อนฮัลโหลครับไหว้หน่อยครับร่วมกันไหว้หน่อยครับถ้า612ครับเออสวยสวยสวยงานศพมีทรงแล้วงานศพมีทรงขึ้นเยอะเลย
ถ้ามีใครพังไหมมีใครพังไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งเบิ้ลดีไอ้เฮียวินโยมวินโยมวินอย่าเพิ่งก็
ป้าเรียกอะไรอ่ะ
มาวันนี้นะครับก็เป็นวันชาปนกิจศพของพี่ <laughs> กิตนะครับ อายุ30นะครับ
เป็นไหมเนี่ย
ก็เป็นคนที่สร้างความดีให้แก๊งนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มชาปนกิจเลยนะครับอ้าว
ในนี้มีใครจะบอกความในใจถึงพี่กิตไหมครับ
เริ่มจาก
น้องวินก่อนเลยแล้วกัน
ขอเป็นตัวแทนก็ได้ครับตัวแทนแก๊งก็ได้ครับ
เอาเป็นน้องวินก็ได้ครับน้องวินลองพูดกับพี่กิตหน่อยครับ
ไอวินเป็นไหมนี่
ไอวิน
พูดดีน้อง
เอา
ไอวินพูดอะไรหน่อยเดี๋ยวเฮ้ยลิง
มาเดี๋ยวผมเอง
โอเคครับเตาแก๊สโยมเตาแก๊สช่วยพูดความในใจให้ส่งพี่กิตไปสวรรค์นะครับ
ได้ยินวันนี้ได้ยินไหมครับ
ครับครับ
คุณงามความดีของพี่กิตที่มีให้แก๊ง SMD นั้นมีเหลือล้น SMD เช่น การเรื่องคุย story พี่เขาเป็นคนที่ดีมาก พวกผม ซึ้งใจ ผมตื้นตันใจอะครับ
ใครแอบตดเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พวกผมตื้นตันใจมาก ที่พี่เขาได้เป็นส่วนหนึ่งของแก๊ง SMD จากวันนี้พี่เขาจะไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว ผมแก๊งในนามแก๊ง SMD รักและคิดถึงครับพี่ ขอให้พี่ไปสู่สุคติครับ รักครับ
พาเริ่มสวดแล้วนะครับ
เอาให้ไม่ให้บอกความในใจทุกคนเหรอ
โอ้โห มันยาวครับ มันยาวครับ
ทุกแก๊งนะครับทุกแก๊งที่ยืนตรงนี้
โอ้ไม่เอาดีกว่าครับ ไม่เอาดีกว่าครับ
ทำไมครับ
ได้แก๊งเอ้ยเอาอีกแก๊งหนึ่งก็ได้ครับ เป็นเบบี้บีก็ได้ครับ เป็นเบบี้บีบอกความในใจกับพี่กิตหน่อยครับ
คะ
บอกช่วยบอกความในใจเกี่ยวกับพี่กิตนะครับ ตัวแทน
ความในใจเหรอคะ
ครับครับ
ก็ รอวันที่พี่กิตกลับมาเกิดอีกรอบนึงนะคะ
โอเคครับ ประมาณนี้เหรอครับ
ขอให้พี่กิตไปสู่สุคติค่ะ
อ๋อโอเคครับผม โอเคครับ
โอเคค่ะ
สวดแล้วนะครับ
อีกสองแก๊งนี่ครับยมดี้
พอแล้ว
อ๋อ
สวดแล้วครับไหว้ไหว้ไหว้กันหน่อยครับโลครับอย่าโกดโกดครับโกดดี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 ได้ไหมครับโกด
ผม
ฮัลโหลครับ
มาร่วมแสดงความเสียใจครับ ไม่อยากให้มันตึงเครียดไป
ครับผมเดี๋ยวสวดก่อนนะครับ สาปิติโยวิวาจันตุมาติภวาจันตลายโยสุขีทีคายุโกภวาภิวาธนาสีเลสนิต โหอาจ ตายิโนจะตาโลธรรมาวาสันทิ สาธุ
ให้พรพี่
ก็กู
ไอ้นี่ให้พรพิกิจเหรอ
เออทาโร่ขอเพลงหน่อยครับโยมทาโร่ขอเพลงอะไรก็ได้ครับ เพลงแบบว่าเนี่ยที่มันเข้าตอนเนี้ยครับ
สวัสดีครับหลวงพ่อผิดวัดสวน
โยมทาโร่ขอเดี๋ยวผมเปิดกระดิ่งก็ได้ครับ
น้องๆทุกคนทุ่มครึ่งเช็คชื่อ มาด้วยครับ SMD ทุกคน
จบเพลงนี้เราแยกย้ายนะครับ จบเพลงนี้แยกย้ายครับ
คิดถึงพี่ไหมน้องๆน้องๆทุกคนทุ่มครึ่งเช็คชื่อ
ใครไม่ให้เกียรติกู